ถ้าพูดถึงวงจรอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยมันก็จะมี 3 ทหารเสือใช่ไหมครับ มีตัวต้านทาน ตัวเก็บประจุ แล้วก็เจ้าตัวเหนี่ยวนำหรือ inductor นี่แหละ แต่ในขณะที่เพื่อนๆ 2 ตัวแรกของมันค่อนข้างจะตรงไปตรงมาเข้าใจง่าย เจ้าตัวนี้แหละครับที่ดูจะลึกลับที่สุดเลย เอาละ วันนี้เราจะมาไขความลับที่ซ่อนอยู่ในขดลวดธรรมดาธรรมดานี้กัน
โอเค มาเริ่มกันด้วยคำถามที่อาจจะฟังดูแปลกๆหน่อยนะครับ คือกังหันน้ำอันใหญ่ๆหนักๆที่หมุนด้วยพลังน้ำเนี่ย มันไปเกี่ยวอะไรกับที่ชาร์จโทรศัพท์สุดไฮเทคที่เราใช้กันอยู่ทุกวันได้ เชื่อเถอะครับว่าคำตอบของคำถามนี้แหละ คือกุญแจสำคัญเลย ที่จะไขความลับของตัวเหนี่ยวนำให้เราเข้าใจ ลองนึกภาพตามกันนะครับ เรามีท่อนน้ำอยู่ แล้วข้างในท่อก็มีกังหันน้ำอันใหญ่มหึมาติดตั้งขวางเอาไว้ ตอนที่เราเปิดปั๊มน้ำเนี่ย น้ำก็พยายามจะไหลผ่านใช่ไหมครับ แต่เจ้ากังหันที่หนักอึ้งเนี่ยมันไม่ยอมหมุนง่าย ๆ เลย มันจะต้านเอาไว้ก่อนทำให้กระแสน้ำไหลได้ช้าๆ แต่พอเราให้เวลาแล้วแรงดันกับมันสักพักจนมันเริ่มหมุนได้ที่แล้ว ทีนี้เลยครับ มันก็จะหมุนไปได้เรื่อยแทบไม่ต้านอะไรเลย แต่จุดที่น่าสนใจที่สุดคือตอนที่เราปิดปั๊มครับ แม้น้ำจะหยุดไหลไปแล้ว แต่โมเมนตัมของกังหันที่กำลังหมุนติ้วอยู่ จะยังคงดันน้ำที่เหลือให้ไหลต่อไปได้อีกชั่วครู่หนึ่ง พฤติกรรมนี้เลยครับ คือหัวใจของความเฉื่อย ก็คือการต้านการเปลี่ยนแปลง ไม่ว่าจะเริ่ม หรือจะหยุดก็ตาม ทีนี้เราลองยกระบบน้ำที่เราเพิ่งจินตนาการกันไป มาเทียบกับโลกของไฟฟ้าดูบ้าง ปั๊มน้ำก็คือแบตเตอรี่หรือแหล่งจ่ายไฟของเรานั่นเอง การไหลของน้ำก็คือการไหลของกระแสไฟฟ้า ส่วนท่อที่แคบๆก็เปรียบเสมือนตัวต้านทานที่ขวางการไหล และแน่นอนครับ พระเอกของเรากังหันน้ำหนักๆนั่นก็คือตัวเหนี่ยวนำหรือ inductor นี่แหละ หน้าที่ของมันเหมือนกันเป๊ะเลย คือการสร้างความเฉื่อยให้กับกระแสไฟฟ้า
และถ้าจะมีแค่ประโยคเดียวที่ต้องจำให้ขึ้นใจเกี่ยวกับตัวเหนี่ยวนำประโยคนั้นก็คือประโยคนี้ครับ กระแสไฟฟ้าในตัวเหนี่ยวนำไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ในทันที มันไม่สามารถพุ่งพรวดจาก0ไป100หรือดิ่งจาก100ลงมาศูนย์ได้ในพริบตา นี่คือกฎเหล็กคือ DNA ของมันเลยล่ะครับ
โอเค ตอนนี้เรารู้แล้วว่ามันทำอะไรผ่านการเปรียบเทียบกับกังหันน้ำ แต่คำถามที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือ แล้วมันทำได้อย่างไร อะไรที่ทำให้แค่ขดลวดธรรมดาธรรมดาเนี่ยมีพลังในการต้านการเปลี่ยนแปลงได้ขนาดนี้
คำตอบต้องย้อนกลับไปที่หลักการฟิสิกส์พื้นฐานมาก ๆ ที่ค้นพบโดยฮันส์คริสเตียน เออร์สเตดนั่นก็คือหลักการแม่เหล็กไฟฟ้าครับ กฎของมันง่ายมากเลย คือเมื่อไหร่ก็ตามที่มีกระแสไฟฟ้าไหลในเส้นลวด มันจะสร้างสนามแม่เหล็กล่องหนขึ้นมารอบ ๆ ตัวมันเสมอ
เรามาเริ่มจากเคสที่ง่ายที่สุดกันก่อนนะครับ ก็คือลวดเส้นตรงๆหนึ่งเส้น พอกระแสไหลผ่าน มันก็สร้างสนามแม่เหล็กขึ้นมาแหละครับ แต่มันจะอ่อนมากๆ อ่อนจนแทบไม่มีพลังอะไรเลย
แต่เรื่องจะเริ่มน่าสนใจขึ้นเมื่อเราดัดลวดเส้นนั้นให้เป็นวงกลมครับ แค่เปลี่ยนรูปทรงเนี่ย เส้นแรงแม่เหล็กที่เคยกระจายตัวอยู่ก็จะถูกบีบอัดให้มารวมกันตรงกลางทำให้สนามแม่เหล็กที่ใจกลางวงนั้น แข็งแกร่งขึ้นมาทันทีเลย และนี่คือไคลแม็กซ์ครับ ถ้าเราไม่หยุดแค่วงเดียว แต่พันมันซ้ำๆทับกันเป็นขดลวดแน่น ๆ ที่เรียกว่าโซลินอยด์พลังแม่เหล็กจากทุกลูปจะถูกรวมพลังกัน กลายเป็นสนามแม่เหล็กอันเดียวที่ทรงพลังมหาศาลและสม่ำเสมออยู่ด้านใน และนี่ก็คือหัวใจของตัวเหนี่ยวนำนั่นเอง พอเรามีสนามแม่เหล็กที่ทรงพลังแล้ว ทีนี้ล่ะครับ สนามแม่เหล็กนั่นเองก็จะเริ่มมีชีวิตเป็นของตัวเอง มันจะไม่ยอมให้ใครมาเปลี่ยนแปลงมันง่าย ๆ และจะสร้างแรงต้านกลับต่อการเปลี่ยนแปลงใด ๆ ก็ตาม ซึ่งปรากฏการณ์นี้มีชื่อเท่ๆว่า Back EMF หรือแรงเคลื่อนไฟฟ้าต้านกลับ
ปรากฏการณ์นี้อธิบายได้ด้วยกฎของฟาราเดย์นะครับ ที่ว่าเมื่อกระแสไฟฟ้าที่ไหลผ่านขดลวดเปลี่ยนไป สนามแม่เหล็กที่มันสร้างก็จะขยายตัวหรือยุบตัวตาม และการเคลื่อนไหวของสนามแม่เหล็กนี่แหละ ที่จะเหนี่ยวนำให้เกิดแรงดันไฟฟ้าชุดใหม่ขึ้นมาในตัวขดลวดเอง
และจุดสำคัญที่สุดก็คือแรงดันไฟฟ้าที่เกิดขึ้นใหม่ หรือเจ้า Back EMF นี้ จะมีทิศทางที่สวนทางกับการเปลี่ยนแปลงเสมอครับพูดง่ายๆ คือถ้ากระแสจะเพิ่ม มันก็จะต้านไม่ให้เพิ่ม ถ้ากระแสจะลด มันก็จะพยายามยื้อไม่ให้ลด มันคือแรงต้านกลับทางไฟฟ้า ที่ทำหน้าที่เหมือนกับความเฉื่อยของกังหันน้ำที่เราคุยกันตอนแรกเป๊ะๆเลยครับ เพราะฉะนั้นปฏิกิริยาของตัวเหนี่ยวนำจึงเป็นแบบนี้ครับ 1. เมื่อเราพยายามเพิ่มกระแส สนามแม่เหล็กจะขยายตัว และสร้าง Back EMF มาต้านไว้ทำให้กระแสค่อยๆไต่ระดับขึ้นไปช้าๆ 2. ในทางกลับกัน เมื่อเราตัดไฟ สนามแม่เหล็กที่เก็บพลังงานไว้จะยุบตัวลง แล้วคายพลังงานนั้นกลับออกมาเป็น Back EMF เพื่อพยายามดันให้กระแสไหลต่อไปอีกเครื่องหนึ่ง เอาล่ะ เราเข้าใจทฤษฎีกันจนแน่นแล้ว ทีนี้เราไปดูของจริงกันดีกว่าครับ ไปดูข้อพิสูจน์ที่เห็นกันจะๆด้วยตาเลยว่า ผลของความเฉื่อยทางไฟฟ้านี้หน้าตาเป็นอย่างไร ก่อนอื่น มาดูวงจรง่ายๆ ที่มีแค่ตัวต้านทานกันก่อน ถ้าเราเปิดปิดสวิตช์เร็วๆสิ่งที่เราเห็นบนจอออสซิโลสโคปคือคลื่นสี่เหลี่ยมที่คมกริบแบบนี้แหละครับ คือเมื่อเปิดปุ๊บ กระแสก็พุ่งขึ้นสุดทันที พอปิดปุ๊บ ก็ดิ่งลงเป็นศูนย์ทันทีเหมือนกัน ไม่มีการรีรออะไรทั้งนั้น
แต่ดูนี่นะครับ ทันทีที่เราเพิ่มตัวเหนี่ยวนำเข้าไปในวงจรเดียวกัน คลื่นสี่เหลี่ยมที่เคยคมกริบก็เปลี่ยนไป มุมฉากที่เคยแหลมคม กลายเป็นโค้งมน ไม่มีการเปลี่ยนแปลงที่ฉับพลันอีกต่อไป ความโค้งมนนี่แหละครับ คือหลักฐานที่จับต้องได้ว่าตัวเหนี่ยวนำกำลังทำงานของมันอยู่กำลังต้านการเปลี่ยนแปลง และทำให้การเพิ่มและลดของกระแสเป็นไปอย่างนุ่มนวลขึ้น
แผนภูมินี้สรุปทุกอย่างได้ในภาพเดียวเลยครับสำหรับตัวต้านทาน การตอบสนองคือ ทันทีทันใด แต่สำหรับตัวเหนี่ยวนำมันจะมีการหน่วงเวลาหรือ delay เกิดขึ้นเสมอ
แล้วคุณสมบัติทำให้นุ่มนวลนี้มีประโยชน์อะไร หนึ่งในการใช้งานที่สำคัญที่สุดก็คือการเป็นฟิลเตอร์ในแหล่งจ่ายไฟครับ มาทำหน้าที่รับเอาสัญญาณไฟฟ้าดิบๆ ที่กระเพื่อมไม่นิ่งเข้ามา แล้วใช้ความเฉื่อยของมันกรองความเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็วทิ้งไป จนได้ผลลัพธ์เป็นกระแสไฟฟ้าที่ราบเรียบและเสถียรพร้อมสำหรับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่ละเอียดอ่อนของเรา
จากหลักการพื้นฐานและข้อพิสูจน์ที่เราเห็นกันไปแล้ว ตอนนี้เราจะมาซูมเอาออกไปดูภาพใหญ่กันครับ ว่าเจ้าขดลวดธรรมดาธรรมดานี้ มันไปปรากฏตัวและสร้างผลกระทบที่ยิ่งใหญ่ในเทคโนโลยีรอบตัวเราได้อย่างไรบ้าง
คำตอบก็คืออยู่ในแทบทุกอย่างที่เราใช้เลยครับ ตั้งแต่ใน power supply ของคอมพิวเตอร์ที่ทำให้ไฟนิ่ง ในมอเตอร์ไฟฟ้าที่ขับเคลื่อนทุกสิ่ง ในหม้อแปลงตามเสาไฟฟ้า ไปจนถึงเทคโนโลยีสุดล้ำอย่างเครื่อง MRI ในโรงพยาบาลที่ใช้สร้างภาพร่างกายของเรา รถไฟแม็กเลฟที่ลอยอยู่เหนือรางด้วยพลังแม่เหล็ก และสุดยอดที่สุดคือในเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์ฟิวชันแบบโทคาแม็กที่ใช้สนามแม่เหล็กมหาศาลเพื่อกักเก็บพลาสมาที่ร้อนยิ่งกว่าใจกลางดวงอาทิตย์ซะอีก
มันน่าทึ่งมากเลยนะครับว่า แค่การนำลวดมาพันเป็นขด จะนำไปสู่เทคโนโลยีที่พลิกโลกได้ขนาดนี้ จากการทำให้ไฟฟ้าในที่ชาร์จโทรศัพท์ของเราไหลเลียบ ไปจนถึงความพยายามในการสร้างดวงอาทิตย์จำลองบนโลก คำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ก็คือ พลังแห่งความเฉื่อยทางไฟฟ้านี้ จะพาเราไปสร้างสรรค์อนาคตแบบไหนได้อีก